ครับ ช่องยูทูบน้องมีตังครับผม ฝากสวัสดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มาเบิ่งไก่พื้นบ้านพี่น้อง ไก่พื้นบ้าน ไก่พื้นบ้านเฮาพี่น้อง ไก่ใหม่พี่น้อง ไก่หนุ่ม พม่าสิออกเชิงๆ จักหน่อยพี่น้อง ตัวนี้ทำไว้เล่นพี่น้อง ไก่จับมันแต่ในบ้านพี่น้อง ลูกผสมเหมือนกัน ลูกเพาะคือกัน เฮ็ดพม่าสิออกมีเชิงจักหน่อยพี่น้อง ตัวนี้ ขนมรอคัดพี่น้อง เอามาไว้คัด เหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้อง มีอยู่ตัวเดียว ชุดนี้มีตัวผู้มีตัวเดียวเขารอ สามตัว อันนี้สาขาวก็ได้ทำเนื้อทำตัวพี่น้อง เช็คแล้วพี่น้อง กับพม่าคือกัน เช็คได้ว่า 10 นาทีหนึ่งพี่น้อง เช็คก็ตัวใหญ่โพด แล้วตัวนี้ 10 เดือน 11 เดือนพี่น้อง ไก่ตัวนี้ สาขาว ร้อยส้นประมาณ 24 พี่น้อง ตัวนี้ 25 ลดได้อยู่ ร้อยของเขาประมาณ 23 24 พี่น้อง เบียดอยู่ส่ำนี้แหละพี่น้อง อะไรอยู่กว่านี้ก็สิได้อยู่พี่น้อง ขึ้นไปอยู่ ตัวนี้ก็ไก่หนุ่มพี่น้อง มีแต่ไก่หนุ่ม ไก่พื้นบ้านเฮาแหละพี่น้อง ตัวนี้เป็นสายมาหล่อพี่น้อง นี่ตัวนี้นะพี่น้อง ตัวนี้เช็คแล้วพี่น้องเทื่อหนึ่ง เป็นมาหล่อ พ่อเป็นมาหล่อ แม่เป็นดอกสายของเขาพี่น้อง แม่เป็นโยกๆ ตัวนี้ร้อยอยู่ประมาณ 23 ได้พี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ยังไก่ประมาณ 8 เดือน 9 เดือนพี่น้อง 8-9 เดือน ได้อยู่ 23 24 พี่น้อง ไก่ตัวนี้ ช่วงดี จับสิป้อมๆ คือพม่าร้อยพี่น้อง ไอ้ตัวนี้เช็คแล้วพี่น้องครั้งหนึ่ง เช็คเทื่อหนึ่งแล้ว บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ ตอแตกพี่น้อง ใส่ตอจัดแฮง พี่น้องถ่ายเบิ่งพี่น้อง เจ็บขาอยู่พี่น้อง พี่น้องถ่ายเบิ่ง พี่น้อง ตอหักข้างหนึ่งว่ะ โอ้ย ใส่ตอจัดบ่ได้ล็อกพี่น้อง ล็อกบ่อยู่ ตอน้อยๆ หนึ่ง หักเลย เช็คแล้วครั้งหนึ่งพี่น้อง อีกสิเช็คครั้งที่สองอยู่พี่น้อง รอให้หายดีก่อน ไก่ตัวนี้ประมาณ 8 เดือน 7-8 เดือน เธอพาได้เต็มสุดดีอยู่ รุ่นด้วยกันพี่น้อง ตัวนี้คู่ด้วยกัน ตัวนี้มันอันนี้พี่น้อง หัวมีตำหนิ เอาไว้เลี้ยงไว้นี่แหละพี่น้อง ไว้เบิ่ง คนละแม่พี่น้อง พ่อเดียวกัน สองซุมนี่ พ่อเดียวกันพี่น้อง คนละแม่ ตัวนี้เช็คแล้ว ถือว่าโอเคพี่น้อง ผ่านอยู่ ครั้งแรก รอครั้งสองพี่น้อง ตัวนี้สิออกหล่อๆ เลยพี่น้อง เตะกับพม่าคือกันก็หล่อพี่น้อง ออกแล่นหล่อ หล่อยาวพี่น้องตัวนี้ สิออกหล่อยาว มีเหลี่ยม ตัวนี้มีเหลี่ยม ตัวนี้ยังบ่ทันได้เช็คพี่น้อง รออยู่ รอให้อ้วนก่อนจักหน่อย จับมาพร้อมอยู่พี่น้อง ขังได้อาทิตย์หนึ่งละ ยังได้สู้ได้อยู่ เช็ค ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้เช็คพี่น้อง เอาอันยาม่วงทาขาเพิ่นเลยพี่น้อง ทันได้เช็ค ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ